หายให้วันนี้นะคะ แตนอยู่นอกสถานที่อีกแล้วนะคะ วันนี้แตนจะพามาดูวิธีใหม่ที่ทำให้ผิวของเราสวยสดชื่น ไปค่ะ ไปดูกัน นี่เลย Sealy Premier Gallery นะคะ ก็ไม่ต้องงง เพราะว่าวันนี้เนี่ยแตนจะพามาดู Beauty Item นั่นก็คือที่นอนนั่นเองนะคะ แต่ว่าเขาเป็นที่นอนที่นอนแล้วสวยจ้ะ เข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ที่บอกว่านอนแล้วสวยนะคะ แตนพูดไม่เกินจริงจริงๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเนี่ยได้นอนหลับลึกนอนเต็มอิ่มนะคะพอตื่นขึ้นมาเนี่ยผิวหน้าของเรามันก็จะสวยสุขภาพดี แล้วก็รู้สึกแบบได้พักผ่อนเต็มที่นะคะ อย่างที่นอน Sealy Posturepedic นี้เลยนะคะ ให้ feel ให้ความสัมผัสให้ความรู้สึกแบบนุ่มสบายแบบสุดๆไปเลยอะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะคะว่าคำว่า Posturepedic เนี่ยคืออะไร แตนก็สงสัยเหมือนกัน แล้วก็แอบไปถามพี่พนักงานมา พี่เขาบอกว่ามันมาจากคำว่า posture นะคะ ซึ่งแปลว่าท่าทางร่างกายของเรา ส่วนอีกคำหนึ่งคือ orthopedic เป็นศัพท์ทางการแพทย์ที่หมายถึงตำแหน่งที่ถูกต้องของโครงกระดูก อย่างตอนนอนหลับนะคะ โครงกระดูกสันหลังของเราเนี่ยควรจะเรียงเป็นแนวเส้นตรงเลย เมื่อรวมกันเป็น Posturepedic ก็จะคือวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ที่เกี่ยวกับการแก้ไขรักษาสภาพของระบบโครงกระดูกข้อต่อแล้วก็โครงสร้างอื่นๆด้วยนะคะ เน้นในเรื่องของความสำคัญแล้วก็การรองรับน้ำหนักตามหลักสรีรศาสตร์เลย พูดง่ายๆเลยนะคะ ก็คือเขาเนี่ยเป็นที่นอนที่ได้ถูกคิดแล้วก็ถูกออกแบบมาแล้วนะคะ ว่าสามารถรองรับแล้วก็เหมาะกับสรีระของเราได้เป็นอย่างดีเลย บิวมาขนาดนี้แล้วนะคะ เราก็ต้องลองนอนกันแล้วล่ะ เพราะว่าสิ่งสำคัญในการเลือกซื้อที่นอนนะคะ ก็คือต้องลองนอนค่ะ แล้วเพื่อให้สมจริงวันนี้แตนก็เตรียมอุปกรณ์ที่ทำให้เราพร้อมนอนพร้อมค่ะ เป็นไงคะ ชุดเราก็คือพร้อมนอนแล้วจริงๆ นอนตื่นมาก็คือหน้าสวยเด้ง ตาเตอสดใสหมดเลย Good night นะคะ
ต้องบอกว่าสัมผัสแรกที่รู้สึกได้เลยนะคะ ก็คือความเย็นสบายบนผ้าหุ้มอันเนี้ยค่ะ เพราะว่า Sealy Posturepedic Collection Astra ที่แตนได้ลองนอนอันนี้นะคะ บนผ้าบุที่นอนเนี่ยเขามีเทคโนโลยี Smart Tex Cool Plus ที่ให้ความเย็นทันทีเมื่อสัมผัสนะคะ แล้วก็ยังช่วยปรับอุณหภูมิของการนอนเนี่ยให้สมดุลกันตลอดทั้งคืนเลย ช่วยระบายความร้อน ความชื้น ป้องกันเชื้อราแบคทีเรียที่สำคัญพวกฝุ่นไรต่างๆเนี่ยค่ะไม่ให้มันคันยุบยิบกับผิวของเราด้วย
ที่นอนซีรีส์ทุกหลังนะคะ เขาก็ประกอบด้วย สาม เทคโนโลยีหลักด้วยกันนะคะ ก็คือเริ่มจาก comfort เลยคือความนุ่มสบายนั่นเอง แต่ love มากๆเลย เพราะว่าพอได้ลองนอนแล้วเนี่ยมันฟินสุดจริงๆนะ อย่างที่นอนในคอลเลกชัน Astra นะคะ ก็จะมีชั้นวัสดุที่เด่นๆเลยนะคะ ก็คือ
Ergozone Comfort Cool
Sealy Visco Elastic Sealy Energy Latex ที่ทำให้ทุกท่านอนนะคะ เป็นท่าที่สบายแล้วก็เหมาะกับสรีระของเราด้วย และต่อมาก็คือ Support นะคะ หรือว่าก็คือการรองรับเนี่ยแหละ ที่มีเทคโนโลยีสปริงที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ Sealy ที่ได้รับการพัฒนาจากผู้เชี่ยวชาญสรีระศาสตร์ ในที่นอนรุ่นนี้เนี่ยก็คือจะเป็นระบบสปริง Pocket Hourglass ก็คือจะช่วยลดแรงสั่นสะเทือนของคนนอนด้านข้าง เวลาที่คนข้างๆเนี่ยพลิกตัวไปมาเนี่ยก็จะไม่รบกวนกันด้วย และสุดท้ายนะคะก็คือ durability นั่นเองก็คือความคงทน นอนได้นานใช้ได้แบบยาวนาน ด้วยระบบป้องกันขอบที่นอนยุบตัวนะคะ อย่าง Unicase เอ็กซ์ ที จะช่วยเสริมความแข็งแรง แล้วก็กระจายน้ำหนักบริเวณของที่นอนเนี่ยรองรับน้ำหนักได้อย่างดีนะคะ แล้วก็มีความยืดหยุ่นสูง ช่วยให้สปริงทำงานเต็มประสิทธิภาพ แล้วก็เพิ่มพื้นที่ในการนอนให้มากขึ้นด้วย สบายมากเลยนะคะ เมื่อกี้ก็คือนอนสมจริงแบบหลับจริงเลยนะ และนี่ก็คือ Sealy Posturepedic Support Your Life นอนให้ประสบความสำเร็จสำหรับแตนเลยนะ ก็คือความ comfort นั่นเอง ความสบายทำให้เรานอนหลับได้แบบเต็มอิ่มพักผ่อนได้เต็มที่ตื่นมาแล้วก็คือแบบ fresh สุดๆนะคะ ตื่นตัวแล้วก็พร้อมออกไปทำสิ่งที่เราชอบกัน และที่สำคัญในปีนี้นะคะ ก็มีการเฉลิมฉลองครบรอบ สามสิบห้า ปี Sealy Posturepedic ประเทศไทยนะคะ ก็เป็นแบรนด์ที่อยู่คู่กับคนไทยมากว่า สามสิบห้า ปีแล้วนะคะ ยังไงแตนอยากให้เพื่อนๆรอติดตามในส่วนของกิจกรรม แล้วก็โปรโมชั่นสุดพิเศษจากช่องทางต่างๆของทางแบรนด์ได้เลย แล้วก็พิเศษไปกว่านั้นค่ะสำหรับลูกค้า สามสิบห้า ท่านแรกที่มาจากคลิปแตนนะคะ บอกว่ามาจาก Where to Work จะซื้อที่นอน Collection Astra นะคะ รุ่นใดขนาดใดก็ได้นะคะ รับของขวัญสุด Exclusive จาก Sealy ไปเลยจ้า และถ้าเพื่อนๆนะคะที่สนใจอยากจะมาลองที่นอนนะคะ ในหลากหลายสัมผัสแบบแตนนะคะ ก็มาได้เลยนะคะที่ Sealy Premier Gallery สยามพารากอนนะคะ แล้วก็ที่ ซี ดี ซี ด้วย หรือจะไปที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะคะ ทั่วประเทศก็ได้ ยังไงวันนี้แตนขอตัวไปก่อนนะคะ บาย